เป็นตัวแทนแล้วได้สิ่งนี้ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสาวิตรี ณ ลำปางนะคะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นผู้บริหารศูนย์นะคะ ใต้สังกัดสายการตลาดภูมิภาคที่ สิบเจ็ด ค่ะ ฝ่าย ห้าสิบห้า จังหวัดเชียงรายนะคะ ก่อนที่หญิงจะได้มารู้จักกับอาชีพตัวแทนประกันชีวิตนะคะ หญิงเคยทำงานอยู่บริษัทนิคมอุตสาหกรรมในจังหวัดลำพูนมาก่อนนะคะ ซึ่งทราบกันดีนะคะว่าต้องใช้เวลาในการทำทำงานอยู่ในโรงงานเป็นเวลาหลายชั่วโมงเลยนะคะ ต้องมีการทำงานในช่วงเวลาที่หลายๆคนกำลังพักผ่อนกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ จะเหลือเวลาให้กับครอบครัวน้อยมาก เพราะต้องใช้เวลาในการทำงานเพื่อให้ได้มาซึ่งเงินที่เยอะนะคะ เราก็ต้องใช้เวลาทำงานเยอะเช่นเดียวกันนะคะ และนี่คือเหตุผลที่หญิงตัดสินใจเข้ามาสู่อาชีพตัวแทนประกันชีวิตนะคะ หญิงได้มารู้จักกับอาชีพตัวแทนประกันชีวิตก็เพราะผู้จัดการภาคปทุมวดีคนสวยของเรานะคะ ท่านได้แนะนำให้เราเข้าสู่อาชีพโดยตั้งคำถามว่า อยากได้เงินเดือนเท่าไหร่ ว้าว นะคะ เป็นคำถามที่อยากได้ยินมาตลอด สิบ ปีที่อยู่ในบริษัทนิคมอุตสาหกรรมเลยนะคะ รู้สึกว้าวกับคำถามนะคะ แต่ไม่เชื่อค่ะ ไม่เชื่อเลย จนกระทั่งได้เริ่มทำงานอย่างจริงจังเลยนะคะ แล้วก็เริ่มเห็นก้อนเงินแต่ละเดือน ซึ่งเป็นก้อนเงินที่ไม่เคยได้เลยในแต่ละเดือนของการทำงานในนิคมอุตสาหกรรมเลยนะคะ และที่น่าตกใจมากที่สุด ได้มารู้จักกับการเสียภาษีค่ะ ตั้งแต่เป็นตัวแทนประกันชีวิตนะคะ หญิงมีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้น ไม่ต้องลางานกลับบ้าน ไม่ต้องรอเทศกาลนะคะ มีอิสระของเวลาในการทำงานด้วย ไม่ต้องทำงานทุกวันนะคะ และที่สำคัญมีรายได้ที่ตอบโจทย์จริงๆค่ะ จากการทำงานในที่เดิมหากเราต้องการทำงาน ต้องการเงินเดือนที่มาก เราก็ต้องทำให้มากนะคะ ไม่เว้นแม้กระทั่งวันหยุดเราก็ต้องทำงาน ใช่ไหมคะ แต่พอได้มาเป็นตัวแทนประกันชีวิตนะคะ ไม่ต้องทำงานครบ สามสิบ วัน แต่เรามีรายได้ที่มากกว่านะคะ ตามความขยันของเราเลยนะคะ ได้มีโอกาสพัฒนาบุคลิกภาพทางด้านต่างๆนะคะ จากสื่อการเรียนการสอนของบริษัทนะคะ สำหรับพี่ๆหรือน้องๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะเข้าสู่อาชีพตัวแทนประกันชีวิตของเรานะคะ สามารถติดต่อได้นะคะ ติดต่อหญิงมาได้เลย หรือทักทายเข้ามาสอบถามได้นะคะ หญิงยินดีให้คำตอบและคำปรึกษาทุกท่านเลยค่ะ